สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันที่ สิบสอง มีนา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รอบปัจจุบันก็รอบที่ สี่สิบเจ็ด ออก สองสี่เก้าเจ็ดศูนย์ เราก็จะเอาผลที่ได้นี้ไปลงในสูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง สูตร ใครสนใจดูรอบต่อรอบหรือสนใจสูตรก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่น เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ เห็นตัวเลขไหมคะ ตัวเลขเก่านะคะ เราลบออก ลบออกนะคะ กดคลุมแล้วก็กดแช่แล้วกดที่สองจุดนี้ แล้วก็กดคำว่าล้าง ก็จะหายแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำให้หมดเลย รอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ สี่สิบเจ็ด ออก สองสี่เก้าเจ็ดศูนย์ เราก็ไปพิมพ์ในในรอบที่ สี่สิบเจ็ด ออก สองสี่เก้าเจ็ดศูนย์ รอบที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รอบที่ สี่สิบเจ็ด สอง สี่ สี่ นะคะ สอง สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ รอบที่ สี่สิบเก้า ออก สองสี่เก้าเจ็ดศูนย์ สองสี่เก้าเจ็ดศูนย์ รอบที่ สี่สิบหก เราจะเช็คย้อนขึ้นไปให้ได้เข้าสูตรเข้าสามรอบติดเราค่อยลงทุนนะคะ รอบที่ สี่สิบหก ออก สี่สามสี่แปดสาม สี่ สาม สี่ แปด สาม รอบที่ สี่สิบห้า ออก หกสามสองหกสาม หก สาม สอง หก สาม รอบที่ สี่สิบสี่ ออก ศูนย์สามศูนย์สามแปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม แปด รอบที่ สี่สิบสาม ออก สามสี่เก้าแปดหก สาม สี่ เก้า แปด หก รอบที่ สี่สิบสอง ออก สี่สามเจ็ดหนึ่งแปด สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง แปด รอบที่ สี่สิบเอ็ด ออก เก้าสามสามหกเจ็ด เก้า สาม สาม หก เจ็ด รอบที่ สี่สิบ ออก เจ็ดห้าศูนย์สองสาม เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง สาม นะคะทีนี้เรามาเช็คกันว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุด รอบที่ สี่สิบแปด ออกหรือยัง รอบที่ สี่สิบแปด ยังไม่ออกนะคะ มาเช็ค รอบที่ สี่สิบเจ็ด อยู่นะคะ สูตรที่หนึ่ง คำนวณแล้วสูตรแอดสูตรของแอดจะคำนวณให้หมดเลย คำนวณแบบใครอยากดูว่าสูตรที่หนึ่งใช้หลักไหนบวกกันนะคะ แบบละเอียดเลยก็ไปดูคลิปย้อนหลังของแอดได้เลยนะคะ ตั้งแต่แอดทำมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะคะ จะรู้แจ้งละเอียดเลยว่าแต่ละสูตรใช้หลักไหนบวกกันนะคะ แต่ปัจจุบันนี้แอดเพื่อความรวดเร็วแอดจะทำในมือถือจะได้รวดเร็วนะคะใครสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย รอบที่ สี่สิบเจ็ด เอารอบที่ สี่สิบหก มาคำนวณสูตรของแอดคำนวณให้หมดเลย เรามีหน้าที่หนึ่งคือพิมพ์ผลลงในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็หน้าที่ที่สองก็คือนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวน พอสูตรคำนวณแล้วได้แปด เราจะนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ ก็มีเลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง อ่ะ มีไหม เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง สูตรแอดนี้เป็นสายรูดนะคะ เอาไปรูด รูดก็จะมีสองตัวบนรูดหน้า สองตัวบนรูดหลัง แล้วก็สองตัวล่างรูดหน้า กับสองตัวล่างรูดหลังนะคะ รูดสามหลักร้อยไม่มีรูดนะคะ มีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า เก้า มีทำสีแดงไว้ ศูนย์มีทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางว่าเราควรที่จะลงทุนหลักไหนนะคะ เราดูสีแดงเป็นหลัก รอบที่ สี่สิบหก เอารอบที่ สี่สิบห้า มาคำนวณ สูตรคำนวณให้แล้วได้แปดนะ เพิ่มมี แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ไม่มี สาม ไม่มี สูตรที่หนึ่งไม่เข้า ต่อไปสูตรที่สอง ดูรอบให้ตรงนะคะ รอบที่ สี่สิบเจ็ด คำนวณแล้วได้เจ็ดนะ เพิ่ม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เข้า เจ็ด เข้า ศูนย์ เข้า คำนวณแล้วได้เก้า มี เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาม นะคะ มีสามตัวเดียว คำนวณแล้วได้สาม นับเพิ่ม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีสามนะคะ เราเล็งแถวสีแดงเลย คำนวณแล้วได้เจ็ด นับเพิ่ม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เข้า คำนวณแล้วได้เจ็ด นับเพิ่ม มี เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ไม่มีหกนะคะ เข้าสูตรนี้คือสูตรที่สอง เข้าสองตัวล่างรูดหลังสี่รอบนะคะ เข้าสี่รอบนะ สูตรที่สอง เดี๋ยวแอดลงทุนสูตรที่สองให้ดู สองตัวล่างรูดหลังนะคะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ อยากจะลงอ่า ระบบนะ ระบบ lotto ระบบ lotto ไม่ได้นะคะ ลงทุนไม่ได้อะไม่เป็นไร มาดูกันต่อ สูตรที่สามนะคะ แอดมีอยู่สิบสาม สิบสองสูตร ก็เช็คจน สิบสอง สูตรเลย หรือละถ้าเราเจอสูตรแล้วเราไม่เช็คสูตรอื่นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ว่าใครจะสะดวกแบบไหน แต่แอดจะเช็คให้ดูเป็นแนวทางในการลงทุนครั้งต่อๆไปนะคะ ว่าว่ามันเป็นยังไง ก็จะได้เอาไปลงทุนเองได้นะคะ คำนวณแล้วได้เจ็ดนับเพิ่มเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้าเข้า เจ็ดก็เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางศูนย์เข้าคำนวณแล้วได้เก้านับเพิ่ม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มีสาม สามเข้านะคะคำนวณแล้วได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองไม่มีสามเข้าสองรอบสูตรที่สามเราอีกสัก สอง สาม รอบนะคะ ต่อไปสูตรที่สี่เห็นสีแดงไหมคะมันมาจากครั้งที่แล้วแล้วมาเราต้องเปลี่ยนเป็นสีดำก่อน นะสีสีมันไม่ได้ลิงก์ไปด้วยนะคะลิงก์ไปเฉพาะตัวเลขส่วนสีมันยังเหมือนเดิมเราต้องมาเปลี่ยนก่อน นะคะรอบที่สี่สิบเจ็ดรอบที่สี่สิบหกมาคำนวณคำนวณแล้วได้เจ็ดนะเพิ่มมีเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเก้ามี นะคะเจ็ดก็มี ศูนย์ก็มี ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง คำนวณแล้ว นะคะคำนวณแล้วได้ห้านะเพิ่มห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีแปดนะคะ มีแปดทำสีแดงไว้คำนวณแล้วได้สามนับเพิ่มสาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกเข้าคำนวณแล้วได้สามนับเพิ่มสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามเข้าคำนวณแล้วได้ศูนย์นับเพิ่มศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีแปดนะคะสูตรนี้เข้าสองตัวล่างรูดหน้าสี่รอบแล้ว นะคะเข้าสี่รอบแล้ว จับมัดนะสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งจับมัดกับสูตรที่สองนะคะจับมัดสองตัวล่าง จับมัดกันเลยนะคะสูตรที่สองกับสูตรที่ สี่นะคะเดี๋ยวแอดดูอีกสักรอบหนึ่งมาหรือยังโอ้ยังไม่ได้นะคะ ห้องลอตโต้ยังไม่เข้าอ่ะ ต่อไป สูตรต่อไปสูตรที่ห้านะคะสูตรที่ห้า คำนวณแล้วได้สิบเอ็ดเอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะสี่เข้าคำนวณแล้วได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สามเข้าเราเล็งแถวสีแดงอย่างเดียวเลยคำนวณแล้วได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มีสามเข้าสองรอบรออีกสักสอง สามรอบนะคะ สูตรที่หก สูตรที่หก คำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มสอง สาม สี่ ห้า หกมีสี่ คำนวณแล้วได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะไม่มีสามสูตรที่หกไม่เข้า ต่อไปสูตรที่เจ็ดนะคะดูรอบให้ตรงนะ คำนวณแล้วได้เจ็ดนับเพิ่มเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้ามีนะคะเจ็ดมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์มี คำนวณแล้วได้ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปดเข้า คำนวณแล้วได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หกไม่เข้านะคะ สองรอบแล้วรออีกสักสองสามรอบต่อไปสูตรที่แปด สูตรที่แปดคำนวณแล้วได้หนึ่งนะเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่เข้าคำนวณแล้วได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สามเข้า คำนวณแล้วได้หนึ่งนะเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามเข้าคำนวณแล้วได้สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สามไม่เข้านะคะสูตรนี้เข้าสองตัวบนรูดหน้าสามรอบแล้วสูตรที่แปดต่อไปสูตรที่เก้า ก็สูตรของแอดเข้าหลายสูตรนะคะ เราก็เลือกเลยมันเข้าหลายสูตร ก็เลือกเลยเราชอบสูตรไหนเลือกเลยวัดดวงเลย แล้วแต่ทุนใครมีทุนมากทุนน้อยนะคะ ก็เลือกได้เลยคำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มสอง สาม สี่ ห้า หกมีสี่เข้าคำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มสอง สาม สี่ ห้า หก สามเข้า ทำสีแดงไว้คำนวณแล้วได้สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามเข้า คำนวณแล้วได้หนึ่งนะเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามเข้าคำนวณแล้วได้ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีสี่สูตรนี้เข้าสองตัวบนรูดหน้าสี่รอบแล้วสูตรที่เก้านะคะ ต่อไปสูตรที่สิบคำนวณแล้วได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เก้าเข้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ก็เข้า ศูนย์ก็เข้า คำนวณแล้วได้หกนับเพิ่มหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปดเข้า คำนวณแล้วได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่เข้านะคะสูตรที่สิบรออีกสักสองสามรอบ สูตรที่สิบเอ็ด คำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่เข้าคำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามเข้า คำนวณแล้วได้สามนับเพิ่มสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามเข้า คำนวณแล้วได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สามไม่เข้านะคะสูตรนี้เข้าสองตัวบนรูดหน้าสูตรที่สิบเอ็ด สูตรที่สิบสอง คำนวณแล้วได้เก้านับเพิ่มเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมีเก้านะคะศูนย์เข้าคำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ สี่เข้าเลขสามก็เข้า คำนวณแล้วได้ห้า นับเพิ่ม ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีสองไม่มีสามรอ สูตรที่สิบสองรอ สูตรที่สิบสามคำนวณแล้วได้หก นะนับเพิ่มมีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้าเอาเก้ามีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ดมีศูนย์มีนะคะ คำนวณแล้วได้สี่ คำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะสี่เข้า แปดก็เข้า คำนวณแล้วได้สอง สอง สาม สี่ ห้า หก สองเข้าแล้วก็หก หกก็เข้านะคะคำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งเข้า คำนวณแล้วได้เก้านับเพิ่มเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่ะแปดไม่เข้าเข้าสองตัวล่างรูดหน้าสี่รอบแล้วนะคะสำหรับสูตรที่ สิบสาม สิบสูตรที่สิบสามนะคะ ก็หมดแล้วนะคะหมดแล้ว สูตรที่เข้า มาดูรอบที่สี่สิบแปดออกแล้วนะคะ รอบที่สี่สิบแปดออก ห้า ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เราก็เอาไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งของแอดเท่านั้นนะคะห้า ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ นะ ออกห้า ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์นะทีนี้มาเช็คว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้าง นะ สูตรที่หนึ่งไม่ค่ะสูตรที่สองคำนวณแล้วได้หกนะเพิ่มหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อ่ะเข้านะคะสูตรนี้เข้าสูตรที่สองเข้า สูตรที่สามไม่เข้าสูตรที่สี่ คำนวณแล้วได้สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีศูนย์สูตรที่สี่ไม่เข้า สูตรที่ห้าคำนวณแล้วได้หนึ่งนะเพิ่มมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าอ่ะเข้า เข้าสามรอบสูตรที่ห้าลงทุนได้เลย สูตรที่เจ็ดคำนวณแล้วได้เก้ามีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามอ่ะมีศูนย์นะคะศูนย์เข้า สองตัวล่างรูดหน้าได้เลยต่อไปสูตรที่แปดคำนวณแล้วได้เจ็ด ห้าไม่เข้านะคะ ต่อไปสูตรที่เก้าคำนวณแล้วได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้าไม่เข้าสูตรที่สิบ ไม่เข้าสูตรที่สิบเอ็ด คำนวณแล้วได้ห้านับเพิ่มมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า ห้าเข้า นะคะสูตรนี้เข้าสี่รอบแล้วลงทุนได้เลยสูตรที่สิบเอ็ด สูตรที่สิบสองคำนวณแล้วได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เข้า นะคะส่วนสองตัวนี้ไม่เข้าเปลี่ยนเป็นสีดำ สูตรที่สิบสามคำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองเข้านะคะ ก็เข้าอยู่หลายสูตรด้วยกันเราก็เลือกเลยแล้วเราชอบสูตรไหนนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ